สวัสดีค่ะ พวกเรา MexCat นะคะ วันนี้จะพามาดูอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจค่ะ ทีมนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย Plant Beast Bird ค่ะ Plant ตัวหน้าของเขานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยค่ะแคคตัสค่ะ และหางจะเป็นหาง light ของ Beast นะคะ และปากก็จะเป็นปากฮิวส่วนตัวที่2เนี่ยเป็น Beast นะคะ ก็จะมี axie Kit แล้วก็มีหาง light เหมือนกับตัวหน้าเลยค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ นกก็จะเป็นนกล้วงธรรมดาค่ะ เป็น Off Shot Blackmail Egg Bomb
ครับ
ทีมที่เขาเจอนะคะ ก็จะเป็นทีมแพนดัตแล้วก็ปานะคะ
จุดเด่นของทีมนี้เนี่ยก็ผมว่าก็คือการขโมยจี้นะจากหางไลท์ที่เป็นหางไลท์ของบีท
ใช่เขาเอามาสองตัวเลยก็คือตัวบีทกับแพนเขา
ใช่เอามาขโมยจี้แล้วก็ตีค่อนข้างแรงนะครับผม80
ใช่ ตอน
90ครับ
ตอนนี้นะคะ ทีม Plant Beast Bird เนี่ยคือเป็นทีมที่ในส่วนตัวคิดว่ามันสมดุลที่สุดแล้วนะคะ มีครบทุกอย่าง damage แล้วก็ปวดด้วยตัวบีทเนี่ยค่อนข้างแรงเลยในซีซั่นนี้
โดนล้วงไปนะครับปลาฝั่งเขา
ใช่ เขาน่าจะเหลือ1-1กับบีทนะคะ เดี๋ยวดูว่าจะแก้สถานการณ์ได้ไหม เพราะว่าปาเนี่ย ก็ตีบีทแรงอยู่
ใช่ผมว่าปลาน่าจะตีตายเลยนะแต่เขาติดลัสแตน3ขีดแล้วเขาก็
ไม่ตายจ้ะ
axie คิดแล้วก็คีไปยอด
ใช่สุดยอด ทีมต่อมาที่เขาเจอนะคะ จะเป็น3 Bug Signal ค่ะ เป็นขโมยจี้เนาะ
ใช่แต่3บาซิเนลเนี้ยจะมีเป็นดัตตัวแรกแล้วก็แมลงตัวที่2แล้วก็เป็นปลาอยู่ตัวที่3นะครับเป็นทุกง่ายๆคือครบทุกเผ่าพันธุ์เลย
ใช่ ใช่ อ่ะ turn ที่สองนะคะ นกล้วงล้วงปลาตัวสุดท้ายเขาตายแล้วค่ะ
ไพ่ก็ขึ้นดีไปเปล่า
ใช่ ส่วนมากที่เจอนะคะ ถ้าเล่นนกล้วงเนี่ย คือ turn สองอ่ะ การ์ดครบแล้วนะคะ สามารถล้วงได้เลย
นี่เขาจะจบได้ตั้งแต่ตอน turn 4เลยนะครับเนี่ย
ใช่ มีสิทธิ์
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยยอมไปนะคะ
กดแพ้ไป
ทีมต่อมาที่เขาเจอจะเป็นข้างหลังเนี่ยจะเป็น Reptile หลังสะท้อนเนาะแล้วก็ปลาเขาอาโค
ตัวหน้ามีโกด้าด้วย
ใช่ปัจจี้แคทเทลรองเท้าแตะที่กำลังแบบว่าเป็น top top เลยอะ ตัวแพทตัวหน้าเขา
เหมือนแบบระเบิดพีชีพนะครับตัวหลังเนี่ย
ใช่ คือเหมือนเป็นทีม standard ที่ไม่มีอะไรอะแต่ว่าทีมนี้เขาแรงจริงๆนะคะแพนบีทเบิร์ดเนี่ยแรงจริง
ใช่ damage เขาเยอะมาก
ๆใช่ทีมต่อมาที่เจอเป็น
นกรู้อีกแล้ว
บัค ใช่บัคปลาแล้วก็แพนดิสการ์ด คือการ์ดขึ้นดีด้วยแหละแบบว่า นกลวงการ์ดขึ้นดีมาก ที่เขาเจอบัคห่างหมดด้วยเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวมาดูเขาจะแก้ยังไงนะ
ติดการ์ดค่ะ
โดนดิสกัสจะไม่เหลือแล้ว
ใช่
ฝั่งตรงข้ามมีแคทเทลด้วยนะจั่วการ์ดรัวๆเลยเขาตีมา
จั่วการ์ดแล้วก็ discard ฝั่งเขาด้วย เดี๋ยวดูว่าเขาจะเล่นยังไงอันนี้เขาเลือกที่จะไม่ลงแล้ว
ผมว่าเขาน่าจะเก็บไพ่รอแล้วนะครับว่าเล่นเนี่ยทีเดียวให้จบ
เก็บไว้ ใช่ ตายอยู่แล้วค่ะ
ไม่ตาย
เอาไม่ตาย
ดิสการ์ดอีกแล้ว
เจอทีมป่วนเหมือนกันนะ
สุดๆเลย
ใช่
นี่โดน discard 3ใบเลยนะ นกเขาจะสู้ไหม
แต่ตัวบั๊กนี่เขาเป็น
โอ้ นี่เขาแอคซี่คิดทิ้งไว้นะให้ตาหน้าเนี่ยนกตีก่อนก็คีเลยใบแรก
ใช่เพราะว่า speed ตัวบั๊กเนี่ยน้อยอยู่แล้ว
ใช่ดูดิคีเลยโอ
เรียบร้อ้ยสองใบ
ยคีสองใบด้วย
ทีมต่อมาที่เจอเป็นทีมพิษค่ะ
ดูการ์ดเขาขึ้นเนี่ยครับโห ไอ้ขึ้นแบบฝั่งตรงข้ามจากกดยอมแพ้อะ
ใช่
โดนล้วง
โดนล้วง ไว้
เขาล่อมาตี ล่อมาเลย
น่าจะเก็บบีดไว้จัดการพวกตัวหลังๆเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าบีทตีเข้าทุกตัวเลยนะครับสำหรับทีมนี้เพราะว่ามีทั้งดัตทั้งเล็บทั้งพืช
ใช่ อืม
ซึ่งเป็นขนมหวานของบีทอยู่แล้วนี่เดี๋ยวดูบีทตีกันครับผม
ใช่ น่าจะ เรียบร้อยค่ะตาย
ชุดเดียวตาย อันนี้ผมว่าเขาก็ตั้งรอให้การ์ดบีทพร้อมเล่นเหมือนเดิม
ใช่ ตัวสุดท้ายมีเฟอร์บอลด้วยนะ
ง้าวเขาเอาเลย
เอาลวงละ เอาบีดละ
โอ้เขาเอ็กซิคิดว่าวไปนะแต่ผมว่าตัวหลังน่าจะเก็บได้อยู่เพราะมีแคคตัสถึง2ใบเลย
เรียบร้อยค่ะ
ลอยครับ
ทีมนี้นะคะ ราคาของแพนเนี่ยเขาจะไม่มีขายนะคะแต่ถ้าอยากเล่นเนี่ยแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวใกล้เคียงกันนะคะราคาอยู่ที่ 9,850 บาทค่ะส่วนบีทนะคะอยู่ที่ 4,970 บาทค่ะส่วนตัวสุดท้ายนะคะนกค่ะอยู่ที่ 2,650 บาทค่ะรวมทั้งหมดนะคะ 17,470 บาทค่ะฝาก Discord ของพวกเรา MexCat ไว้ด้วยนะคะใครสนใจจะเล่นเกม Axie เนี่ยสามารถทักมาได้เลยนะคะที่เพจ MexCat ค่ะสวัสดีค่ะ